อยากรู้คำไหนเป็นพิเศษไหมเอิร์ธภาษาเหนือ
ไม่รู้เลยอ่ะ ให้ผมดูแลคุณนะ
เออ
ฮือผมฮือผม
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนแปลก่อน ทำกันให้ผมดูแลคุณนะอุ้ยให้ผมดูแลคุณนะฉบับเอิร์ธนะจ๊ะภาษาเหนือ
ฮือผม ดูฮือผมฮะ
ไป
เนี่ยคนเหนือใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
ฮือผมฮือผม
ไม่ใช่สิสรรพนาม
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
สรรพนาม
ฮืออ้าย
อ่ะก็ได้ก็ได้อยู่ได้อยู่
ฮืออ้ายดูแลขิงนะ <laughs> ขิงคือมึงวะ
ใช่คิงมันจะไม่เพาะไอ้นี่เพาะแล้วนะถ้าไปคิงมันจะไม่เพาะแล้วนะ
ตั๋วตั๋ว
เออตั๋วไง
ฮือฮืออ้ายดูแลตั๋วนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ได้ก่อ
เออ
โอเคฮืออ้ายดูแลเอ้ยฮืออ้ายดูแลตั๋วได้ก่อ
อ่ะเออได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ในเมื่อเธอพูดได้แล้วหันไปหามิก แล้วพูดคำนี้ต่อหน้ามิก
โอ้โห
เร็วๆผมจ้องหน้ากันก่อนอ่ะพูดไป5 4 3 2
ฮืออ้ายดูแลตั๋วได้ก่อ
เออมิกตอบเอิร์ธหน่อยสิ
ได้
ได้อยู่
ได้
ได้
ได้ได้